สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่หยิบยกมาคุยกันก็เป็นประเด็นที่น่าจะเกิดขึ้นกับหลายองค์กรนะฮะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาพนักงาน หรือภาษาอังกฤษที่เราใช้คำว่า employee development นะครับ ในประเด็นเรื่องการพัฒนาพนักงานที่แต่ละองค์กรมักจะมีปัญหาก็คือ หนึ่ง ทำไมเรามีการวางระบบการพัฒนาพนักงานไว้อย่างหลายรูปแบบมาก คือบางองค์กรมีการกำหนดเป็น ไอ ดี พี ไว้อย่างชัดเจน ซึ่งใน ไอ ดี พี หรือที่เราเรียกว่า Individual Development Plan เนี่ย มันจะมี Activity หรือกิจกรรมนะฮะที่จะใช้ในการพัฒนาพนักงานในแต่ละรูปแบบ ซึ่งในยุคนี้ท่านผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่า เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ก็คือเป็นกรอบในการพัฒนาพนักงานว่า เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพนักงานจะต้องเรียนรู้ผ่านหน้างานตัวเองนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผ่านการโค้ช การผ่านจากการเป็นพี่เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือนายตัวเองก็แล้วแต่ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากการฝึกอบรม แต่ในทางปฏิบัติกลับกลายเป็นตรงกันข้ามกันไปหมด ก็คือกลายเป็นว่าองค์กรต่างๆ มุ่งเน้นการพัฒนาพนักงาน โดยเน้นการส่งไปฝึกอบรมเป็นหลัก นะฮะ ไม่ค่อยสนใจในมุมของเรื่องอื่น หรือบางครั้ง เอช อาร์ เองก็พยายามที่จะดันนะฮะ พยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดภาพของ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ให้มันมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้ว การส่งเสริมมันวูบขึ้นมา เสร็จแล้วมันก็วูบหายไป แล้วมันก็กลับกลายเป็นเรื่องของการส่งไปอบรมอย่างเดียว พอแตะเรื่องของการอบรมเข้ามากๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไปผูกกับงบประมาณของบริษัทเข้าไปอีก โดยเฉพาะช่วงระยะเวลาที่มันมีเศรษฐกิจไม่ค่อยดี บริษัทอาจจะมีประเด็นในแง่ของรายรับมากหน่อยนะครับ กำไรน้อยหน่อยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรายรับนะครับ คือรายรับไม่ได้ตามเป้า กำไรก็ลด ลงในแต่ละปี เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มันเลยทำให้งบประมาณทางด้านการฝึกอบรมเนี่ยถูกตัด ง่ายที่สุดเลย ผู้บริหารมักจะบอกว่าโอเค อบรมปีหน้าไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปอบรม แต่คำว่าไม่ต้องอบรมเนี่ยมันใช่การที่เราไม่ไม่มีการวางแผนพัฒนาพนักงานเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ เพราะการฝึกอบรมมันเป็นแค่เพียงเครื่องมือตัวเดียวเท่านั้น มันยังมีอีกหลายตัวนะครับ ยังมีเครื่องมืออีกมากที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องของงบประมาณ แต่เราสามารถที่จะทำให้พนักงานของเราได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ ก็คืออย่างเช่น on the job training นะฮะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ cross training ก็คือให้แต่ละฝ่ายมาสอนอีกฝ่ายหนึ่งในเรื่องของงานของตัวเองนะครับ การทำ job shadowing การ เอ่อ coaching mentoring เนี่ย เครื่องมือเหล่านี้มันมีอีกเยอะทีเดียวนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าแต่ละบริษัทมีการพยายามจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาของพอดแคสต์วันนี้นะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันได้ผล จริงๆแล้วหลักการมันผมว่าหลายท่านน่าจะพอจะเห็นภาพอยู่ว่าพื้นฐานของการทำให้ระบบพัฒนาพนักงานได้ผลเนี่ยตัวแรกเลยก็คือจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูงขององค์กร ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ซี โอ โอ ซี เอฟ โอ บรรดา เอ็ม ดี President เนี่ยนะฮะ คนกลุ่มนี้จำเป็นอย่างมากที่จะต้องให้การสนับสนุนในนโยบายการพัฒนาพนักงานอย่างเต็มที่ ต้องไม่ขัด ต้องไม่มากระตุกว่า เอ้ย ช่วงนี้ไม่ต้องพัฒนาไม่ได้ เขาจะต้องส่งเสริม แล้วก็ต้องสนับสนุนด้วยว่าองค์กรของเราจะต้องมีการพัฒนาพนักงานอย่างต่อเนื่อง ถ้ากลุ่มนี้เห็นชอบแล้วก็เต็มใจทำจริงๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศหรือบางบางที่เนี่ยเขาจะสร้างเป็น culture ขึ้นมาเลย ว่าผู้บริหารระดับสูงจะบอกเลยว่านี่ที่นี่คือองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นบรรยากาศทุกอย่างผู้บริหารพยายามที่จะดันให้แต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็ส่งเสริมทำให้พนักงานได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกัน นี่คือประเด็นแรกนะครับ ต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูงของเราก่อน อันที่สองก็คือถ้าเราต้องการให้ บรรดา manager หรือบรรดาผู้บริหารระดับกลางเข้ามาทำหน้าที่โค้ชเป็นพี่เลี้ยงลูกน้องตัวเอง นั่นแปลว่าเราก็ต้อง เหมือนกับโน้มน้าวนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเห็นความสำคัญว่านี่คือเครื่องมืออันหนึ่งที่สามารถจะใช้ในการพัฒนาลูกน้องตัวเองได้ก็โดยให้นายเนี่ยแหละเป็นโค้ชหรือเป็นพี่เลี้ยงให้กับลูกน้องตัวเอง ในประเด็นที่ลูกน้องมีปัญหาหรือประเด็นที่ลูกน้องอยากจะพัฒนา ตัวนี้ก็สำคัญเพราะว่าบางครั้งบางองค์กรทำระบบ coaching ทำระบบ mentoring ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายไปไม่รอดเพราะว่าบรรดา manager ไม่สนใจที่จะโค้ชไม่สนใจที่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงเลย เพราะบ่นอย่างเดียวว่างานเยอะนายสั่งมา ดังนั้นถ้าผู้บริหารระดับสูงเห็นชอบกับเรื่องนี้เขาจะต้องให้การสนับสนุนบรรดา manager ทุกระดับขององค์กรว่าจะต้องไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วกลับมาใช้ความรู้เหล่านี้โค้ชลูกน้องตัวเองให้เก่งขึ้นด้วย นะนี่คือตัวที่สองนะฮะเป็นด่านที่สองที่จะต้องฝ่าไปให้ได้ก็คือเรื่องของผู้บริหารระดับกลาง ด่านที่สามก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเอาระบบการพัฒนาพนักงานเนี่ยไปเชื่อมโยงกับระบบผลงานขององค์กรให้ได้ หรือที่เราเรียกว่า performance management หรือ performance appraisal ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะต้องเชื่อมให้ติดเลย ไม่งั้นแล้วผลงานที่ถูกประเมินมาเนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้อะไรเลย มันเหมือนกับการทำพิธีกรรมอย่างหนึ่งตอนปลายปีประเมินเสร็จแบบฟอร์มทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเข้ากรุหมด โดยไม่ได้มีการหยิบเอาประเด็นว่าใครที่ผลงานไม่ดี หรือพนักงานคนไหนที่ผลงานดีจะต้องต่อยอดไปเรื่องอะไร เราไม่ได้หยิบพวกนี้มา มันก็เลยทำให้เราวางแผนพัฒนาพนักงานไม่ได้อย่างต่อเนื่อง กลับกลายเป็นว่าพัฒนาพนักงานไปมองในมุมของอีกมุมหนึ่งฮะ คือแทนที่จะเอาเรื่องผลงานมาช่วยดู แต่กลับกลายเป็นว่าเราไปมองโฟกัสที่คนคนนั้น แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ เขาควรจะพัฒนาอะไร บางครั้งมันไม่มีหลักฐานชัดเจน ว่านี่คือสิ่งที่เขาจำเป็นต้องพัฒนาหรือไม่ ถูกไหมครับ บางครั้งผู้จัดการคิดเองเออเองเลยว่า อ๋อ ลูกน้องของเขาเนี่ยเขาต้องต้องพัฒนาเรื่องนี้แหละ แต่ไม่ได้อิงกับผลงาน ดังนั้นตัวที่สามนะครับที่จำเป็นอย่างมากคือต้องเอาระบบพัฒนาไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการประเมินหรือการบริหารผลงานของบริษัทให้ได้ นะหลังจากนั้นตัวที่สี่ก็คือต้อง ทางที่ดีที่สุดนะครับตัว เอช อาร์ หรือตัวหัวหน้าจะต้องเข้าใจ ลักษณะการเรียนรู้ของพนักงานแต่ละคน หรืออีกมุมหนึ่งก็คือพนักงานแต่ละคนเนี่ยเขาชอบเรียนรู้อะไรบางครั้งเขาจะต้องมาหารือกับฝ่ายบุคคลด้วยเหมือนกันว่าเออเขาชอบที่จะ self learning นะเขาชอบที่จะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหมายถึงว่าอาจจะเป็น on the job training เขาชอบที่จะไปฟังคนอื่นเขาชอบที่จะนั่งอ่านหนังสือเป็นต้นสิ่งเหล่านี้มันคือวิธีการที่พนักงานคนนั้นถนัด ที่จะวางแผนพัฒนาเขาได้ดังนั้นถ้าเราสามารถจะวางแผนพัฒนาพนักงานด้วยเครื่องมือหรือด้วยวิธีการที่มันสอดคล้องกับ ภาพของความถนัดของพนักงานมันจะทำให้พนักงานไปได้เร็ว บางองค์กรนี่ไม่สนเลยนะฮะว่าพนักงานคนนี้จะถนัดวิธีไหนชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองด้วยวิธีการใดแต่จับยัดด้วยวิธีเดียวคือส่งไปอบรมซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้ผล บางที่ก็เห็นบอกว่าไอ้นี่คนนี้ต้องนั่งโค้ชโค้ชแต่เขาไม่แมทช์กับโค้ชคนนั้นเลย มันก็ไม่ได้ผลอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมมองไปถึงตัวพนักงานด้วยนี่คือสี่ประเด็นนะครับที่จะทำให้ระบบการพัฒนาพนักงานขององค์กรเราเนี่ยมันบรรลุตามเป้าหมายได้ นะครับโดยสรุปก็คือหนึ่งต้องได้รับการเห็นชอบจากตัวผู้บริหารระดับสูงก่อน นะฮะหลังจากนั้นก็ต้องลงมาผู้บริหารระดับกลางจะต้องเข้าใจว่าเขาต้องมีบทบาทอย่างเยอะทีเดียวในการที่จะโค้ช mentor หรือแม้กระทั่งวางแผนพัฒนาลูกน้องตัวเอง สาม ต้องเชื่อมโยงกับระบบประเมินผลงานของบริษัทให้ได้ นะครับและสุดท้ายก็คือจะต้องเรียนรู้ว่าพนักงานคนไหนถนัดที่จะใช้วิธีการพัฒนาแบบใดแล้ว matching ให้ตรงเพื่อให้การพัฒนามันเร็วขึ้นนะครับนี่ก็คือประเด็นที่จะทำให้ระบบการพัฒนาพนักงานขององค์กรเราไปสู่เป้าหมายได้วันนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ